พี่ขอตังค์หน่อย
ชีวิตง่ายๆกับ Schneider Card ไม่ว่าใช้จ่ายในเซเว่นอีเลฟเว่น หรือเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันปตท
แค่โซ่เขาก็ติดเลยค่ะ
และใช้จ่ายได้ทุกที่ที่มีสัญลักษณ์ Smart Purse เพียงแค่ตัดชิ้นส่วนบาร์โค้ดข้างกล่อง พร้อมเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทร และเลขที่บัตรประชาชน ส่งมาตามที่อยู่นี้ ซื้อชไนเดอร์มีสไตล์ได้เงินคืน
สวัสดีครับ ผมชื่อนิธิโรจน์สิริโชติถากุล บริษัทวิบูลย์กรุ๊ป ตั้งอยู่ ถนนรัตนาธิเบศร์ถ้ามาจาก บางบัวทองก่อนข้ามพระนั่งเกล้าจะเห็น บริษัทตั้งอยู่ติดกับปั๊มปตท ครับ ที่ร้านมีสินค้าจำหน่ายเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้า ซึ่ง มีของชไนเดอร์เป็นหลัก อุปกรณ์ที่เราขายจะเป็นพวก สวิตช์ปลั๊กสายไฟ ท่อ ทุกอย่างที่อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับภายในบ้าน ความประทับใจในสินค้าของชไนเดอร์นะครับ คือเรามีสินค้าชไนเดอร์ อยู่ที่ร้านเนี่ยลูกค้าเข้ามา ถามหา ทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการเราจะมีให้สินค้าให้ครบ เป็นพวกตู้ไฟสวิตช์ เบรกเกอร์ เหตุผลที่ขายสินค้าชไนเดอร์เพราะ มีลูกค้าเข้ามาถามหาบ่อยมาก จนเราต้องนำสินค้าของชไนเดอร์เข้ามาเพื่อจำหน่าย และ สินค้าชไนเดอร์เป็นสินค้าที่มีคุณภาพ ทำให้ให้ร้านค้า มีกำไร และทางชไนเดอร์ มีบริการที่ดีให้กับร้านค้า ทำให้ ร้านค้ามีมียอดขายสูงขึ้นทุกปี ครับ เราจึงได้ขายสินค้าของชไนเดอร์มาจนถึงทุกวันนี้ ขณะนี้ ทางบริษัทชไนเดอร์ ได้ ทำบัตรสมาชิก ชไนเดอร์การ์ด เพื่อคืนกำไรให้กับลูกค้าที่ซื้อสินค้ากับทางชไนเดอร์ ซึ่งลูกค้าสามารถนำบัตรนี้ไปเติมน้ำมัน ที่ปั๊มปตท.หรือ ซื้อสินค้าที่เซเว่น ใช้แทนเงินสดได้ทันที สินค้าชไนเดอร์เป็นสินค้าที่มีคุณภาพ ท่านสามารถหาซื้อสินค้าชไนเดอร์ได้ที่ บริษัทวิบูลย์กรุ๊ป ติดกับปั๊มปตท.ถนนรัตนาธิเบศร์ ถ้าท่านเดินทางมาจากทางบางใหญ่ จะก่อนข้ามพระนั่งเกล้าร้านเราจะติดกับปั๊มปตท.ซึ่ง เรายินดีบริการ หรือสามารถสอบถามสินค้าได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง เก้า สอง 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 ศูนย์ ห้า สี่ เก้า สอง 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 ศูนย์ ห้า ห้า ขอบคุณครับ
Please don't go away.